เคครับนี่นะครับไก่เตือนที่ต่อมาได้วันนั้น เดี๋ยวดูนะครับคำเตือนในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผมมินเตอร์หัดต่อไก่ป่าช่อง YouTube ของผมเป็นการเลี้ยงไก่ป่าฝึกไก่ป่าแท้หรือลูกผสมคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการทำร้ายสัตว์แต่อย่างใดทุกคลิปทำเพื่อเป็นความรู้ให้ผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องไก่ป่าหรือลูกผสมเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา รีวิวไก่เตือนตัวนั้นนะครับที่ต่อมาได้หลายวันแล้วครับประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ครับเดี๋ยวเราจะ ให้ดูเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวไปดูเลย โอเคครับนี่นะครับไก่เตือนที่ต่อมาได้วันนั้น เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับตอนนี้ เริ่ม เริ่มคุ้นแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ที ครับ เดี๋ยวตายดูรอบๆเลยนะครับ ครับ เงียบตรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจับออกมาดูนะครับ นี่นะครับรูปตรงตอนนี้นะครับอยู่ ครับ นี่ครับ ตรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มคุ้นเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเหมือนที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้วยครับ นี่ครับ มันก็ยังเออยู่นะครับ ปีกก็นี่ครับ ท่านไหนครับ นี่ครับนี่ครับด้านนี้ มันเอมากครับ ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ดีนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ตรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอีกครั้งนะครับประมาณสัก สองสามอาทิตย์ก่อนนะครับแล้วก็ มาดูกันว่า ขนมัน เริ่มขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้ ขนมัน มันมันหลุดหมดแล้วเพราะตอนที่น้องมันเอนะครับ มันทำให้น้องขนหลุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการมาอีกครั้งนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปมาดูกันนะครับว่า จะลงอะไรกันครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
Already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder?